งามแฮงค่ะ เก็บเห็ดหลังบ้านค่ะพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก เห็ดกำลังสิออก มันบ่ทันใหญ่เด้อค่ะ เพิ่นกำลังป่งหัวออกมา อันนี้เป็นหลังบ้านก็เลยเอาตะกร้าขาวๆนี่ค่ะ นี่พี่น้อง มันกำลังบาน กำลังออก มันยังใหญ่ได้หลายกว่านี้เด้อค่ะ อุ้ย เต็มเลยหม่องนี้ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น ช่วงนี้มันสิฮ้อนแฮงเด้อพี่น้อง ฮ้อนสุดๆเลย แล้วก็ฝนมันก็ตกเกินบางใดอะ แบบมันตกแล้วมันก็สิฮ้อนแบบสุดๆ เห็ดมันก็เลย มันมีเห็ดบางอันที่แบบว่ามันนี่ค่ะ แบบมันพ้อฝนแล้วมันก็พ้อแดดแฮง มันจะเป็นจั่งซี้ค่ะ จะเป็นแบบจุดๆนะ มันสิขึ้นรานะคะ เพราะว่ามันเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวฝน เห็ดมันขึ้นรา ขออนุญาตเอามีดตัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้มันมีเชื้อไว้คือเก่า เพราะว่าเอาไปมันกะตัดดินถิ่มคือเก่าค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเก็บเห็ดนี่มันกะเก็บง่ายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเวลาทำความสะอาดอะค่ะ มันยากหม่องหั้นล่ะค่ะ ยากหม่องอันทำความสะอาด แฮ่งเห็ดได้หลายนี่ โอ้ย นั่งตัดทีละดอกนี่ ใช้เวลาหลายแฮงค่ะ ไป ย่างไป ตามจริงปีที่แล้วหม่องนี้มันขึ้นหลายแฮงนะ อุ้ย ดอกใหญ่แฮง ป๊าด ดอกใหญ่แฮงค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดมันปูแบบเรียบเด้อค่ะ สมูทชันเทรลนะคะ ด้านหลังมันจะเป็นเรียบๆ ด้านหน้ามันกะดอกสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ทางในมันสิแน่นเด้อค่ะ ทางในมันสิตันนะ มันสิแน่น มันสิคือชีสนี่ ขาวจั๊วะนะพี่น้อง ถ้าเกิดแบบว่าจักหน่อยน่ะ แมงมันมา แมงมันก็สิกินขามันคือกันเด้อค่ะ แมงสิกินเห็ด เห็ดอยู่เมืองทยาอยู่นี่ดอกใหญ่แฮงนะ เห็ดมันปูพวกนี้นะคะ เฮียงเตมันนะนี่ ปีนี้ตั้งใจว่าสิเก็บเห็ดหลายๆ เพราะว่าของมันแพง <laughs> สงสัยจะได้กินเห็ดแทนเนื้อล่ะค่ะ ของแพงแฮง น้ำมันแพงแฮงอยู่อเมริกา ทุกอย่างสูง ราคาสูงแฮงค่ะ เมื่อคืนฝนตกน้อยหนึ่งอะ แต่ว่าแถวบ้านนี่คือ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ มันตกรอบๆหมู่บ้านนะคะ มันบ่ตกหม่องอันโซนเจ้าของ โอ้ย หม่องนี้ดอกใหญ่แฮงพี่น้องค่ะ เดี๋ยวย่างเบิ่งที โอ้โห หม่องนี้ มันใหญ่ไวอยู่เด้ อันคลิปเก่าที่ทยาลงไป เป็นคลิปแรกที่เก็บเห็ดมันปูอะค่ะ หม่องนี้มันบ่ออกนะ ปุ๊บปุ๊บ ผ่านไปอาทิตย์เดียวดอกยังใหญ่เลย หม่องนี้แหละ งูหลาย <laughs> งูหลายคักเด้อค่ะ สิบอกให้ หม่องนี้นี่ เห็นเก็บแบบนี้นี่ บ่ได้ลีลาเด้อค่ะ เพราะว่าหม่องนี้นี่ งูมันหลาย เอาเก็บจั่งซี้ก่อน ยังไปตัดขามัน ขาใหญ่แฮงนั่นน่ะ นี่ ถ้าฝนมาเด้อค่ะ มัน โอ้โห ดอกส่ำฝ่ามืออะค่ะ ถ้าฝนมานะ ส่งแห้ง ผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังแถวนี้นี่ อันนี้เป็นหลังบ้านทยาเลยเด้อค่ะ ปีที่แล้วเอาหญ้าอียืดมาปลูก เอาผักกาดป่ามาปลูกแถวนี้บ่เกิดเลย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เห็ดมันก็กำลังออกนะ มันก็สู้กับความร้อน ความแล้ง เสียงอยู่ในใบไม้ เสียงอยู่ในใบไม้ มื้อคืนนั่งนับว่าสิมีหม่องเก็บเห็ดจักหม่อง นั่งนับได้ประมาณหกหม่องเด้อค่ะ สิไปเก็บ แต่ว่าถึงเวลามันอีหลีสิเฮ็ดได้ส่ำใดบ่ฮู้ เพราะว่าลูกเพิ่นปิดเทอม บ่มีคนเบิ่งค่ะ เอาไม้เขี่ยเด้อค่ะ นี่จุ่มนี้ใหญ่ๆ อะ หูย ดอกนี่ โอ้โห พี่น้อง งามแฮง งามแฮง งามแฮงค่ะ เห็นไม้อันนี้ว่าแต่งู นี่พี่น้อง ว่าแต่งูแหม ฮากไม้ ว้าย ขี้กระเดือน ว่างานเห็นขี้กระเดือนว่าแต่งู <laughs> บ่ได้ย้านขี้กระเดือนเด้อค่ะ แต่ว่าย้านงู ย้านลูกงู เบิ่งพี่น้องขามันนะ พุ้นน่ะ งามขนาดเลยอะ มันใหญ่ได้กว่านี้อีกเด้อค่ะนี่ อันนี้ทายามาเก็บให้เบิ่งในคลิปซื่อๆ เป็นคลิปซื่อๆ เด้อค่ะ มื้อเช้านี่ไปอีกป่าหนึ่งนะ ไปเบิ่ง มันบ่ทันออกอยู่ค่ะ บ่ทันออก มันมีจุ่มหนึ่งงามๆ อยู่พุ้นนะคะ สิหาทางลง ข้ามไปเก็บฝั่งพุ้นนะ หม่องนี้สิเป็นคลองหลังบ้านเด้อค่ะ พอดีเมื่อคืนฝนตกมันก็เลยมีน้ำแหน่น้อยหนึ่ง ถ้าแบบบ่มีฝนหม่องนี้ก็สิแห้งเลย ยกเว้นหม่องนี้ก็สิมีอันอ่างน้อยหนึ่ง แต่ว่าบ่หลาย เป็นจั่งใดนี่ โอ้ย กบ <laughs> กบ หม่องนี้สิมีกบประมาณสองสามโต มายามใดโดดทุกเทื่อเลย อุ้ย คือมาหกแท้หม่องนี้นี่ มาหกแท้หม่องนี้ เบิ่งซอยกันเด้อค่ะ แถวนี้สิคล้ายๆ กับป่าดงดิบ มันสิซื่นๆ อู้ พี่น้อง เห็ดงามแฮง อู้ พี่น้อง เห็ดงามแฮง โอ้โห เห็ดนี่เก็บไปแล้วต้องเอาไว้นอกบ้านก่อนเด้อค่ะ ให้พวกแมงมันไต่ออกนะ ถ้าบ่ซั้นนี่มันสิมีแมงที่แบบว่า กัดแล้วมันสิคันนะคะ มันตัวน้อยๆหนึ่งนะ มันสิขึ้นเฮือน แฮ่งเฮือนแบบมีเด็กน้อยอะค่ะ มันแฮ่งแต่แบบต้องระวังเป็นพิเศษ เมื่อวานเก็บไปลืม <laughs> เอาไว้ในเฮือน โอ้ มันไต่ว่าซั่น แมง นี่ค่ะ มันกำลังออกเด้อค่ะ หัวน้อยๆแน่ๆ ท่อหัวตะปูค่ะ คือที่บอกค่ะพี่น้อง คือเบิ่งในโทรศัพท์มันอาจสิดอกใหญ่เด้อค่ะ เพราะว่าถ้าอยากขยายวิดีโอซื่อๆนะ มันเลยดอกใหญ่ แต่ว่าตัวจริงมันดอกบ่ได้ใหญ่นะคะ แล้วก็เห็ดมันปูอยู่เมืองไทยมันใหญ่แฮงเด้พี่น้อง ส่ำฝ่ามือนี่ค่ะ ยิ่งดอกนี่นี่ กกขามันใหญ่ๆจั่งซี้นะ โอ้โห มันถ้าบ่มีหยังมารบกวนมันนี่ มันสิใหญ่งามแฮง เก็บให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอเด้อค่ะ รู้สึกว่าปีนี้ได้เก็บเห็ดเร็ว เร็วกว่าทุกปีนะ เก็บหมายถึงเห็ดมันปูเด้อค่ะ มา มันไปทางนี้ นี่อยู่ริมอันนี้ ริมน้ำ โอ้ย กบ งู กระโดดพี่น้อง กระโดด หนึ่ง สอง โอ้โห เต็มเลยหม่องนี้ กำลังออก ตอนนี้คือฮ้อนสุดๆ เลยค่ะ มันอ้าวนะ มันอ้าว เห็ดก็กำลังออกค่ะพี่น้อง อุ้ย เหยียบ เห็นบ่ <laughs> บ่อยากมาเก็บยามนี้หลายปานใด เพราะว่าเห็ดมันกำลังออก มันก็สิเหยียบอันตัวที่มันกำลังโป่งอะค่ะพี่น้อง อันนี้มาเล็มให้เบิ่ง เห็นพี่น้องอยากเบิ่งเห็ดนะคะ นะ ปีนี้ทยาตั้งใจสิเก็บเห็ดให้หลายที่สุด เพราะว่าของมันแพงค่ะ สิเอามาแช่แข็งไว้แล้วก็คือสิได้กินเห็ดแทนเนื้อค่ะพี่น้อง มีแต่แนวแพงๆ นะคะ โอ้ย ยุง แบบอยากฝากถึงคนทางบ้านนะคะพี่น้อง <laughs> ถ้าแบบผู้ใดบ่ได้เก็บเห็ดเองเด้อค่ะ สิบอกว่าคนที่เขาเฮ็ดคลิปวิดีโอเก็บเห็ดนี่เด้อค่ะ เขาเฮ็ดยากแฮงเด้อพี่น้อง เพราะว่าในป่านี่มันมีทั้งเห็บ มีทั้งยุง ทั้งงูนะ แล้วการที่แบบว่าเก็บเห็ดไปนำ ตั้งกล้องไปนำ บอกเลยเด้อค่ะว่าบ่ง่ายเด้อค่ะ ดังนั้นเนี่ย เห็นแบบหลายๆ คนมันสิมักคอมเมนต์ว่าจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้ค่ะ มันก็ต้องเห็นใจเขานะคะ คนที่เขาเฮ็ดคลิปวิดีโอนี่ เขาใจเขาฮักอีหลีอะค่ะ เขาจั่งได้แบบว่าเสียเวลามาเฮ็ดวิดีโอ มาตัดต่อ มาเก็บ มาเมี้ยนนะคะ มันก็คนธรรมดาพี่น้อง มันก็เมื่อยเป็นนะ ดังนั้นเนี่ยก็พยายามให้กำลังใจเขาอะค่ะ สิแม่นไผก็ตามนะ เขาอุตส่าห์เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่ง แม่นสิมาคอมเมนต์ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันช้า มันบ่ม่วนอิหยังจั่งซี้ค่ะ อยากให้มันม่วนก็เฮ็ดเองหั้นล่ะค่ะ <laughs> อันนี้บ่ได้เว้าแบบประชดนะคะ แต่ค่ะ แค่อยากสิบอกว่าแบบคนที่เขาเฮ็ดคลิปอะค่ะ บ่แม่นแค่ทายาดอก หมายถึงผู้อื่นหลายๆ คนอะ เขาอุตส่าห์ขับรถไปไกลเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งอะ มันต้องขอบคุณเขาค่ะ บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดให้เขาบั่นทอนสุขภาพจิตเขาอะค่ะ นะ ใจเขาใจเฮาเด้อค่ะ นี่พี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ อันนี้คือเห็ดกำลังออกใหม่เลยนะ เห็ดออกใหม่มันก็สิกรุบๆ กรอบๆ นะพี่น้อง มันก็สิหอมกว่า คือในเมืองทายาอยู่ คือที่บอกแหละว่าเห็ดมันสิใหญ่ได้หลายกว่านี้นะ อันนี้เป็นดอกน้อยมันนะ ดอกกำลังออก <laughs> คันนั้นเก็บเล็มไปหมดนี่มันสิบ่มีดอกใหญ่ๆ ไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวให้มันใหญ่ ถ้าฝนมาอีกจักหน่อยนี่ รับรองว่าอาทิตย์หน้านี่คิดว่าเห็ดมันสิใหญ่ได้หลายเติบนะพี่น้อง มันฮ้อนนำเด้อค่ะ ทั้งฮ้อนทั้งฝนนี่ รับรองว่าเห็ดใหญ่ไวแน่นอน สำหรับมื้อนี้ทายาก็สิส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิลวกเห็ดตัวนี้แล้วก็ล้าง แล้วก็เฮ็ดกินนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ